นิดหน่อย ก็คือที่จะ เล็กของ น้องก็ ดูนะ น่าจะไปแล้ว อีกนะ อ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันบินยากอะปีกเนี่ย
ฉันเจอเบลมันอยู่ข้างล่าง
สิบห้า
ปีศาจซาตานมีเขามีเขา
อ่าลมป้องกันทางอากาศได้ บินทางอากาศได้
ฉันบอกด้วยนะ
ก็โผล่มาเก็บของได้แล้วก็บินไปได้เอออะไรเงี้ยแหละ คือ
อาจจะเป็น perk ที่ perk ที่ ดูดเลือดหรือไม่ก็เลือดกระจาย อันนี้แป้งไม่ได้ดูเลือดผีเลยอะ
เออเอา
ว่าเลือดผี
ไม่กดตัวอา อืม
ฉันได้ทูบมา
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
แค่ค่ะพี่เป็นแค่ไหนคะ เฮ้ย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 มันมาหาเขามันมาหาเขา
พี่ผมดูคลิปพี่แป้งไป
อยากได้ปะล่ะ
เออ หนึ่งนาทีละอีกต้องสิบนาทีเหมือนเดิมลงคลิปไปได้ ลงปุ๊บปั๊บ
เอวลอยอ่ะ
โอ้ มันบินไม่ขึ้นมันเป็นอะไร
เดินติด เฮ้ยมีมีมี perk อันนี้เหมือนกัน perk ที่มันแบบ
อ่ามันมันใช้งานโอ้ เขาบินแบบได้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  คุณเล่นกับปีกธรรมดา จะไปสูงกว่า นั่นนั่นนั่น
โอ้โห มาช่วยนกยกข้าวหน่อย
โอเค แตก ไม่แตกครับผม ดี
อุ้ยอุ้ยเขาเขาวับวับวับวันนี้เบลวับมาหาพี่กิตแล้วนะคะผมแล้วจากนั้นพี่กิตจุ๊บ สถานที่จุ๊บจุ๊บประจำ จุ๊บประจำมา พี่กิตวับไป
ก็เร็วขึ้น
เลี้ยวซ้ายไข่ตลอดเข้ามาดูว่า
เอาดิ
ดักตรงไหนเบล
ฟัก
เบลดักหรือเปล่าเบลดักหรือเปล่าไม่ดักครับผมไม่ดักเบลหายไปแล้วเบล
ปรับ game mode แบบไทย game mode ปลอดภัย อืม
ข้าวเอาไม่ได้
ช่วย
เปิดไป
แป๊บนึง
เนี่ย ถือขึ้นไป จะไม่ได้ให้แกเอาโทรศัพท์ลงมาฉันให้แกมาช่วยยกข้าวไม่ใช่เอาโทรศัพท์ลงมาเล่น แล้วเดี๋ยวมาเอาจานข้าวเพิ่มด้วย
เอามาเอา ได้แล้ว
หนูว่าน้องเอาไม่เยอะนะเดี๋ยวน้องมันกินไม่หมดด้วย
เนี่ย เยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะ ไอจามอ่ะไอจามไอจามไม่เห็นเลยช่วงเนี้ย คือมันเย็นๆร้อนๆอ่ะย่า
อ่ะ พอไหมแค่นี้ พอไหมข้าวอ่ะ
พอครับ
ไม่พอได้ตักเติมให้
ดามลงมาเอา พอมึงเอาไปได้ขึ้นไปเลยนะ
พอไหมโดมข้าวโดมอ่ะ
พอครับแต่ว่าพอน้องมันได้ได้ผัดกะเพราไปมันก็ขึ้นไปเลย
เรียกน้องลงมากินข้างล่าง
แถมแถมหนูบอกว่าไม่ต้องเอาโทรศัพท์มา นั่นก็ยังจะเอามา
เรียกน้องลงมา
ดอม
เรียกน้องลงมากินข้าว
ไม่มีความสะทกสะเทือนเลยนะ
ใส่ที่นอนก็มาใส่อยู่
กูบอกให้มึงลงไปยกข้าวมาจาน
พี่ก็นาน ใครช่วยแจงจริงๆหรอ
มีมีดิมีอุ้ยอุ้ยมันเปิดมาเดียวอีกแล้ว เปิดมาเดียวอีกแล้ว
เนี่ยมันไล่พี่แป้งอยู่พี่แบ่งกันมาช่วยแจงคนนึงดิมันเหลือแค่สิบแปดเองอะโหล
ลงมาไปช่วยยกข้าวหน่อยดิ เร็วเร็วไปช่วยจุ๊บแจงก่อนไปช่วยจุ๊บแจงก่อน
คนเรียก
โอ้ยตอนนี้คือ เลือดคือกระจายบเบ่งบานเป็นจานดาวเทียม
อะไรนะ โอ้ยกูตายแน่ๆ
ไม่ตาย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 
บ่อยเนี่ย
คุณซัดอย่างนี้ยังโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
เราต้องทำซักอันหนึ่งก่อนนะคะสวดสวดสวด
โอเค เป็นตายแล้วพี่บาย เอ๊ะมันเหลือเวลาตั้งเยอะ
เฮ้ยมีคนมึงมีคนมึง พี่ไม้พี่ไม้ช่วยได้ปะ
แล้วพอ มันไม่ได้เกิด จะร้องไห้
เอ้าดวงตรงบันไดไงดวงตรงบันไดอ่ะ
ทำไมมันเหลือเวลาตั้งร้อยกว่าวิมันไปไล่มันไปไล่อยู่คนนึงว่าพี่ไม่ยอมแบ่งมาช่วยแจงอ่ะ
โอ้
อย่าง
คนไม่
แจง
ฟังนี่ด้วยโอ้
สำคัญใช่ไหม
โอ้โหแล้วตายสอง
ไหวแหละเออ
ชีวิต
เพราะว่าฉันคือวิญ
สวดให้ผีมันรู้
แม่งคือลาสแตนว่ะ
ญา ณ
โอ้คนสุดท้ายเหรอ
ใช่
แม่คือคนสุดท้าย
เป็นศพเลยไง
โอ้โห โอ้โหแล้วดูมันวนด้วย
คือถ้ามีคนตายแบ่งช่วยเลยนี่
ผีมันวน อย่าเข้ามานะ
มันรอโลกอยู่
มันไม่ได้เฝ้าด้วยซ้ำ
วิ่งวิ่ง ออกไป ดูดิ ดูดิ เขาแบบ เขาเย้ยหยันมากอ่ะ ออกมาสิจ๊ะออกมา ออกมาสิจ๊ะออกมา ไม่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 ออกเด็ดขาดไม่ออกเด็ดขาดนี่นี่เขาเขามีแบบ
แต่คือมันแซ่บ
ไปอยู่ตรงวิญญาณด้วยนะ อุ้ยไปอยู่ตรงวิญญาณบอกจะออกไม่ออก เอาดิ เอาดิฉันจะไม่ออกตลอดไปเลยอะ
ไม่ได้แล้วพี่รอมันรอ
เนี่ย จะไม่ออกตลอดไปเลย ดู เคยเห็นปะผีในล็อกเกอร์อะ
กดตัว R
เจอฆาตกรที่มันไม่โหดมันไม่ได้เลยไง
นี่ก็กดตัว R อันนี้ใช่ไหม
โหดสองตาติดเลยนะ
โหดจัด
โอ้โหตรงที่พี่ไม่แบ่งคนมันทุบเนี่ยแหละ
กินกูฟันหลุดไปเลย
พี่พยายามแล้วจอ พี่โดนมันไล่หลายรอบแล้วแต่ไม่
เจนตายครั้งเดียวเลยเจนไม่หมด
มันบั๊กอะไรวะ กดตัว R นะเว้ย
โอ้น่าเศร้า
เ
ไม่กดหัวใจให้ด้วย
ฮ้ยมันกด
ไม่กดหัวใจให้จอด้วย
มันบั๊กอะไรมันวะ
เอามันได้
อ๋อ
เฮ้ยกดตรงนี้เอาเอาเอากดตรงท้องมันกลายเป็นกดตรงนู้นดิเอาเอาเอา
มันมันเป็นเปิดแทน
แล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะ
งงอะ
ก็คือมันจะลดเรื่อยๆเรื่อยๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าโดนแล้วอ่ะโดนฟันแล้วในระยะระยะเวลายี่สิบวิอ่ะจะใช้เข็มฉีดยาไม่ได้
อ่า อ๋อ
ไม่สามารถฮิวได้ทันที
แต่นี่คือนี่
ต้องรอให้ออร่าหายก่อน
มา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  เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม
งงนะ
รู้สึกว่า
ต้องหาไม่อยู่
เปลี่ยนตัวเล่นมากดีกว่า ปิงนี่ stamina น้อยเหลือเกิน
แค่ไม่ได้
ผมเล่นปิงเอง
มาจัดไปจัดไปเรื่อง
เฮ้ย คุณต้องถือของแปดชิ้นนะ
พี่แป้งผู้อาศัยอยู่ในตู้ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เขาไม่เปิดก็คือแป้งไม่ไม่เปิดตู้เลยนะ
เร็ว
ก็คือจะอยู่แต่ในนั้นจนกว่าเกมจะจบ คิมมี่ค่ะ น้องคิมมี่ คิมมี่โนโตะ
เอ้า ใส่หูฟังไม่เสร็จเลย ใส่หูฟังก่อนนะ
นี
ได้เลย่
ฉันจะเป็น
เมื่อกี้พี่ชอบชุดที่มันยึดติด
ฉันจะเป็นติมกระติบน้อย
อยากศึกษา
เรียกฉันว่าติมติ๊กนั่นเหรอ
แจนเป็นปิ๊งสีแดง
สีแดง
พี่แป้งคะภาพมันเบลอร์ค่ะ เบลอร์เหรอ
ไม่เบอร์
เบอร์ก็แนะนำว่าให้น้อง
หยุดแล้ว
ลองลอง refresh ไม่ก็ปรับปรับ rate ของภาพให้มันไอ้นี่หน่อยนะคะ ให้มันแบบว่าต่ำลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคนะคะ
อยาก คือแป้งแต่งตัวมันบอกว่าเหมือนพระ
ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แป้งด้วยนะ แป้งกำลังตามหา map แผนที่ใหม่อยู่นะ เขาบอกว่าเป็น map เอ่อโรงพยาบาลร้างสามชั้นนะคะซึ่งมันมีบันไดเลื่อนแล้วก็มีที่ขุดเยอะมากแต่เราเนี่ยยังไม่เจอเลยค่ะ map
โอเคจะทำการ กด YouTube แต่แม่งไม่ได้ทำที่เอ๊ะไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่เจอ
โอเคคลิกซ้ายคลิกขวาขวา
เออทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ก่อนหน้านั้นคือ map ไอ
ขวาขวาขวา
อะไรนะ ลงรถใช่ปะสุสานรถอะเราเจอกันแบบ
ใช่แต่นี่อยากเดินสักรอบหนึ่งไอ้โรงพยาบาลเนี่ยทำไมไม่เจอวะ
เจอกันยอมใจ เออ ต้องหาแล้ว
บินไปบินมาเลยปวดหัวแทบแย่เลย
ตัวอะไรตัวอะไร
เอ้า
เพื่อเพื่อนๆน้องขอ
แล้วหนูตื่นเต้นหนูก็เลยไปเจออะไร
นี่เยี่ยมดันมาเลยก็ได้นะโย
นี่ล่ะ
โอเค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 
ผมกำลังตักเลือดค้างคาวอยู่
หนูสติสติหลุดแล้วสติหนูหลุดแล้ว
จะเอามาทำเป็นปีกค้างคาว โอเคคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ
ไม่รู้หนูหนูกดพลาดสองรอบติด
แบ่งไปลงคลิป